นะฮะหลังนี้ก็จะเป็นสไตล์ ปัญญา2ชั้นนะฮะตัวบ้านอยู่ประมาณ 2,550,000 บาทตอง1/1นะครับเจ้าของบ้านรวยจัดนะฮะ โอ้เสาคู่นี้นะฮะบอกเลยนะครับบ้านราคา2 ล้านนะครับเสาต้นละ 250,000 นะครับ <laughs> โอเคนะครับ เข้ามาก็จะเป็นห้องโถงนะครับนี่ ข้างล่างก็จะประกอบด้วย1ห้องนอน1ห้องน้ำ1ห้องครัว นะครับด้านล่างนะครับเฉพาะโซนด้านล่าง อ่ะเราเข้าไปดูห้อง master ก่อนนะครับห้อง master ห้องนี้ก็จะห้องไม่ใหญ่มากนะครับเพราะด้วยเนื้อที่ที่ว่าบีบจำกัดนะครับด้วยราคาด้วยนะครับนี่นะนี่ ไฟก็เป็นไฟซ่อนเปลี่ยนสีได้นะครับก็ ไม่รู้นะกี่สีก็แล้วแต่เจ้าของบ้านเอานะครับ ก็จะเป็นบานผลักนะครับแล้วก็อันนี้เป็นบานเลื่อนแบบเปิดออกเห็นเลยนะครับนี่ หน้าบ้านเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องแต่งตัว เป็นห้องแต่งตัวนี่เปิดหมดนะครับนี่ห้องแต่งตัว พอห้องแต่งตัวปุ๊บเปิดไปเป็นห้อง
น้ำ
ห้องน้ำห้องน้ำนี่ถือว่าว้าวมากเลยนะครับนี่ฮะนี่อ่างล้างหน้า อันนี้สำหรับเสียบ ตัวนี้มันจะเป็นแบบที่ว่าเราเดินผ่านแล้วมันจะแบบ
ขึ้นเอง
เงี้ยแล้วก็ฉีดตูดแบบญี่ปุ่นนะเนี่ยตัวนี้ต้องมี
เอ๊ะ
80,000 นะฮะนี่ รวยจริงรวยจริง ชื่อเจ้าของบ้านชื่อพี่ปอนะครับ <laughs> นะครับอันนี้ก็โซนเปียกโซนแห้งเหมือนเดิมนะครับอันนี้ก็เป็น shower เครื่องทำน้ำอุ่นแล้วก็เป็นตัวระบายอากาศนะครับดี อันนี้ก็เจ้าของบ้านคนเลือกทั้งหมดเลยแล้วก็จะมีก๊อกสำหรับซักผ้าล้างเท้าอะไรว่าไปนะครับเจ้าของบ้านไม่ได้ชอบแบบฉูดฉาดมากนะครับก็ประมาณนี้อันนี้ห้อง master นะครับห้อง master อันนี้คือชั้นล่างก็คือมีห้องนอนห้องแต่งตัวห้อง
น้ำ
โอเค นะครับ เราเข้าไปชมห้องแล้วนะครับอันนี้ก็ชั้นล่างก็เป็นห้องน้ำ ห้องน้ำรับแขกนี่ไม่ต้องแปลกใจนะครับยังเป็นชาวบ้านนะครับคือนั่งแบบนั่นไม่ได้ต้องนั่งแบบยองๆใช่อันนี้ refresh มาเลยแบบต้องเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยแล้วก็เป็น shower นะครับนี่อาบน้ำอ่างไม่มีอ่างล้างหน้านะครับก็แบบเหมือนแค่
ที่วาง
เอาไว้รับแขกอะเอาไว้รับแขกทั่วไปนะครับอันนี้ก็เป็นห้องน้ำรับแขกส่วนห้องนี้เป็นห้องครัวนะครับ
โหดมาก
นี่นะครับห้องครัว
อ่า
อันนี้ห้องครัว นี่นะ โอ้โห แกดีไซน์เอาไว้กินเหล้าหรือเปล่านะครับแต่อันนี้ห้องครัวนะ
อ่า
ไม่ใช่น่าจะใช่ที่กินเหล้า นะครับ ในส่วนตัวนี้ก็เป็นของตู้ไฟ3เฟสนะครับนี่ จะควบคุมทั้งหมดของบ้านเลยนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับเหมือนกันทุกหลังนะครับอันนี้ก็จะเป็นตู้ สำหรับเก็บฮาร์ดดิสก์ สำหรับกล้องวงจรปิดนะครับหลังนี้ก็ติดอยู่4ตัว ก็ขึ้นไปด้านบนนะครับขึ้นไปด้านบนก็จะเป็นบันไดไม้มันแดงแป๊ะเลยนะนี่เพิ่งทาไปเมื่อ3 วันที่แล้วนะครับ โอเคเราขึ้นไปชั้นบนกันต่อขึ้นมาก็จะเป็นโถงนะครับก็จะมีไฟนะครับ อันนี้ก็มีส่วนต่างนะครับ มีค่าติดตั้งบ้างครับเล็กน้อยไม่เยอะครับขึ้นมาก็จะเป็น โถงด้านบนก็จะมีอยู่2ห้องนอนกับอีก1ห้องน้ำแล้วก็จะมีระเบียงของห้องนี้แล้วก็ระเบียงด้านหลังนะครับอ่ะมาชมห้องน้ำห้องนี้นะครับนี่ ห้องน้ำชั้นบนก็จะเป็นมี2ห้องนอนนะครับมาใช้ห้องน้ำห้องนี้ห้องเดียวนี่นะครับก็เป็นอ่างล้างหน้านะครับแล้วก็ชักโครก แล้วก็ shower เหมือนเดิมนะครับก็จะมีสำหรับข้างหลังเอาไว้วาง
วางของวางสบู่
ใช่ใช่
เติมแห้งเหมือนเดิม
อันนี้เรา test ระบบหมดแล้วนะครับคือส่งไปแล้วนะครับบ้านผมส่งไปแล้วนะครับบอกก่อนอันนี้ผมมาแค่รีวิวนะครับอันนี้ก็ห้องนี้ก่อนนะ โอเคนี่นะครับห้องนอนนะครับก็ประกอบด้วย2สีนะครับสีขาวสีฟ้า เตียงนอนน่าจะหันทางนี้นะครับเวลาออกแบบเนี่ยเห็นไหมเป็นคู่ไหมแล้วเตียงมันก็อยู่อย่างนี้ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นบานเลื่อนในการดูนะครับนี่นะ ครับโอเค ก็ไม่มีอะไรมากครับอ่ะโอเคไป พอเปิดมาก็จะเป็นห้องโถงห้องน้ำนะครับสำหรับรับแขกนะครับนี่ เหมือนกันนะครับแล้วผมพาไปดูห้องนี้ห้องนี้ก็จะมีระเบียงในตัวนะครับแล้วก็เป็นกระจกเข้ามุมนะครับเห็นได้180องศานะครับเนี่ยจะเห็นไหมหลังนี้ปลั๊กเป็นสีดำนะครับ นี่ก็ระเบียงด้านหน้าโอ้ยลมเย็นมากครับเราอยู่ข้างในร้อน <laughs> ข้างในร้อนนะครับวันนี้ก็ได้ทำการรีวิวบ้านนะครับ3ห้องนอน3ห้องน้ำนะครับ147 ตารางเมตร 2,550,000 บาทนะครับใครสนใจก็จ้างช่างโรจน์ได้นะครับทรงนี้ได้แบบนี้แน่นอนนะครับใครมองก็บอกว่า 5-6 ล้านนะครับโรจน์เอาแค่ 2,550,000 พอแล้วก็จะมีระเบียงในส่วนของหลังบ้านนี่ ใช่มีระเบียงหลังบ้านมีปลั๊กไฟนะครับ แล้วก็เป็นที่จุดวางแอร์นะครับ เอาไว้นั่งเล่นนะครับเสียดายนะครับวันนี้เขาไปทำงานไม่งั้นผมจะ ขอรีวิวจากพี่ปอนะครับอยู่พังล่านะครับหลังนี้ลมเย็นสบายนะครับกระเบื้องก็จะเป็น30x30นะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบเดินหยาบๆหน่อยนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะหลังนี้ส่งไปแล้วนะครับบอกก่อนหลังนี้ส่งไปแล้วเจ้าของบ้านโอนตังเรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมผมพร้อมเพ่นแล้วนะครับ <laughs> พร้อมเพ่นแล้วนะครับ ยังไงนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับใครที่อยากมีบ้านสวยๆนะครับตรงสเปคได้ของดีราคาไม่แพงและก็มีประกันที่ชัดเจนนะครับเรารับประกันนะครับโครงสร้าง10 ปีนะครับรั่วซึม3 ปีปลวก3 ปีงานสถาปัตย์ทั่วไปนะครับสถาปัตย์ทั่วไปมีอะไรบ้างระบบน้ำระบบไฟนะครับสีนะครับ1 ปีเต็มนะครับหลังจาก1 ปีก็อาจจะฟรีค่าแรงนะครับเราดูแลกันยาวๆนะครับทำกันเหมือนครอบครัวดูแลกันแบบครอบครัวนะครับดูแลกันยาวๆนะครับวันนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพจช่างโรจน์ด้วยนะครับรับสร้างบ้านระยอง888หรือบริษัท KR 888 Enterprise นะครับจ้างช่างโรจน์ได้ของดี ไม่ทิ้งงานสวัสดีครับ